โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะคว้าแชมป์ Green Mission by จุฬา X GULF ปี สอง ด้วยนวัตกรรมแผนที่พยากรณ์โรคระบาดรับมือโลกร้อนค่ะ ปิดฉากอย่างสวยงามนะคะสำหรับการแข่งขัน Green Mission by จุฬา X GULF ภารกิจรักยั่งยืนปีที่ สอง ภายใต้โจทย์ท้าทาย Climate Change Adaptation โลกเปลี่ยนเราปรับที่จัดขึ้นโดยบริษัท GULF Development จำกัดมหาชน ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยปีนี้ทีมที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปไปครองนะคะ คือทีมจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จากแนวคิดนวัตกรรม Climate Health Adaptation and Monitoring Platform หรือว่าแผนที่แสดงข้อมูลและพยากรณ์การระบาดโรคนะคะ ที่ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วยสภาพอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคอย่างไข้เลือดออกได้ทันท่วงที คว้าโล่พร้อมทุนการศึกษา สี่หมื่น บาทไปครอง โดยจากผู้สมัครกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ทีมทั่วประเทศ คัดเหลือ ยี่สิบ ทีม ที่ได้พัฒนาตนเองผ่านกิจกรรมหลากหลาย เริ่มจากทัศนศึกษา ณ โรงไฟฟ้าอุทัยของกัฟ และสถานีบริการภาคพื้นดินไทยคม จังหวัดปทุมธานี เสริมสร้างความรู้เชิงลึกด้านพลังงานและดาวเทียม ไฮไลท์คือการเข้าค่ายบูตแคมป์นะคะ สามวัน สองคืน ณ ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬา จังหวัดสระบุรี ในรูปแบบของ Carbon Neutral Event เพื่อเป็นแบบอย่างด้านการลด carbon footprint อัดแน่นด้วยองค์ความรู้และคำแนะนำเข้มข้นจากผู้เชี่ยวชาญ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬา สถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืน หรือ ซี บี ไอ เอส พี่ๆนิสิตจากชมรมคลับบิโล หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส และทีมพนักงานกอล์ฟอาสา น้องๆ ได้พัฒนาทักษะสำคัญ รับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผ่านเวิร์กช็อปที่เน้นปฏิบัติจริง ในส่วน หก ฐานกิจกรรมนะคะ เน้นเปลี่ยนทฤษฎีสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อน เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและกระตุ้นความคิด เช่นฐาน Climate Tech จากพี่ๆกอล์ฟให้ความรู้เชิงลึกด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ น้องๆ ยังได้เรียนรู้ผ่านการเล่นบอร์ดเกมนะคะ นั่นก็คือ Fosken Well วิเคราะห์ปัญหาการแก้ไขที่ไม่ตรงจุด และฝึกเชื่อมโยงประเด็นสิ่งแวดล้อม ในฐาน Connecting the Dot เป็นต้น ปิดที่การแข่งขัน Hackathon นะคะ คิดนวัตกรรมเร่งด่วนสุดเข้มข้น ก่อนคณะกรรมการจะคัดเลือก แปด ทีมสุดท้าย เพื่อนำเสนอผลงานรอบชิงชนะเลิศ โดยเกณฑ์การให้คะแนนคือความถูกต้องทางวิชาการ ความเป็นไปได้ต่อการประยุกต์ใช้ ความโดดเด่นของแนวทางการพัฒนา และความน่าสนใจของการนำเสนอค่ะ
สำหรับรางวัลชนะเลิศคือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กับแนวคิดนวัตกรรม Climate Health Adaptation and Monitoring Platform แผนที่แสดงข้อมูลและพยากรณ์การระบาดโรค โดยใช้ข้อมูลผู้ป่วย สภาพอากาศและภาพถ่ายดาวเทียม หยุดการแพร่ระบาดโรคไข้เลือดออก โดยใช้ฐานข้อมูลสภาพอากาศ พยากรณ์พื้นที่ที่เกิดการระบาด และเตรียมรับมือได้ทันท่วงที ส่วนทีมโรงเรียนน้ำพองศึกษาคว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ด้วยโครงการแอปประเมินความสุขทุเรียนด้วย เอ ไอ และรองชนะเลิศอันดับสอง คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย กับโครงการแอปรับมือสุขภาพจาก Climate Change เพราะความเสี่ยงด้านสุขภาพ เช่น โรคอุบัติใหม่ คลื่นความร้อน ภัยพิบัติเพิ่มสูงขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้ยังมีรางวัลที่ปรึกษาดีเด่นที่มอบให้อาจารย์ที่ปรึกษาสองท่านนะคะ ได้แก่ดร.พัศวีพิษ รุ่งโรจน์ตระกูล โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และอาจารย์เดชา ขันธจิต โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ทั้งนี้นางสาวธีรตีพิสา เตวิทพสุดรองกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ด้านปฏิบัติการบริษัท GULF Development จำกัดมหาชนกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับทีมนักเรียน โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ที่คว้ารางวัลชนะเลิศ และขอชื่นชมเยาวชนทั้ง ยี่สิบ ทีม ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันโดดเด่น และความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอนวัตกรรม เพื่อการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ GULF ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกาย และบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งนวัตกรรม ให้เยาวชนได้พัฒนาตนเองรอบด้านผ่านการถ่ายทอดความรู้เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืน และการสนับสนุนจากทีมกราฟอาสาที่เป็นพี่เลี้ยงค่าย เราได้เห็นหลายไอเดียที่นำไปต่อยอดได้จริง ตอกย้ำว่าเยาวชนคือพลังขับเคลื่อนสำคัญในการเปลี่ยนผ่านสังคมสู่ความยั่งยืน กราฟยังคงมุ่งมั่นสนับสนุนศักยภาพของคนรุ่นใหม่ และผลักดันให้เกิดนวัตกรรมที่ยั่งยืน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายต่อโลกใบนี้ต่อไป ด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุล รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรักษาการผู้อำนวยการสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืน หรือว่า ซี บี ไอ เอส กล่าวว่า ทีมปีนี้โลกเปลี่ยนเราปรับ ตอบโจทย์สถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดี การที่มีน้องๆเกือบ แปดร้อย ทีมสมัครเข้ามา แสดงให้เห็นว่าเครือข่ายเยาวชนที่มีเป้าหมายเดียวกันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ ตลอด ห้า เดือน แม้กิจกรรมจะเข้มข้นแต่เติมเต็มประสบการณ์ น้องๆเรียนรู้เชิงลึกมากขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ Green Mission by จุฬา X GULF จะดำเนินการต่อไปทุกๆปี เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและสร้างเพื่อเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ขณะที่นายกันตพล วณิชานุกร นายกิตินันท์อัธสิริ และนายวชิรวิทย์ชาภูมิจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กล่าวว่า โครงการ Green Mission by จุฬา X GULF เป็นเวทีที่เปิดโลกนะคะ ให้ได้แสดงออกถึงศักยภาพของเรา ขอบคุณที่พาไปเรียนรู้ณสถานีภาคพื้นดาวเทียมไทยคม และโรงไฟฟ้าอุทัย ช่วยเราได้ความรู้และข้อมูลมาต่อยอดในโครงงานการเข้าค่ายบูตแคมป์ทำให้ขอบเขตของงานของเรานั้นกว้างขวางมากขึ้น เพราะได้ปรึกษากับอาจารย์และพี่ค่าย เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าในการคิดนวัตกรรมดีๆ ที่จะช่วยโลกและผู้คนต่อไป แม้การแข่งขันหลักจะจบลง แต่ความสนุกยังไม่จบนะคะ GULF ชวนโหวตให้ทีมที่มีไอเดียในการนำเสนอโครงการสุดสร้างสรรค์ เพื่อชิงรางวัล Popular Vote by GULF ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท โดยร่วมโหวตได้ที่โพสต์ใน Facebook นะคะแฟนเพจของ GULF Spark เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ พฤศจิกายน เวลา สิบสองนาฬิกา และประกาศผลวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ